น้องวรลักษณ์นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ คุณเกษตรลงมาใหม่หน่อยเด้อ หาไม่เจอ เกษตรคันทีเพื่อนเพื่อนจากน้องโดมนะคะ พี่นาลี เรานอนหลับรอสัน <laughs> น้องโดม น้องโดมจะมาแซวอะไรมัวแต่ประชาสัมพันธ์ให้น้องโดมอยู่นะเนี่ย ดีนะวันนี้รอบเดียว เกษตรคันทีก็ยิ้มนะคะ คุณเกษตรคันทีลงมาใหม่หน่อยนะคะ มองหาไม่เห็นจะใส่เสื้อให้อากาศมันหนาว คุณยายบูลก็หัวใจกอดๆมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ใส่กระแจให้เกษตรหน่อย ก็นั่นแหละก็บอกให้ลงมาใหม่ก่อน ให้ลงมาก่อน ไม่เห็นน้องโดม ให้คุณเกษตรลงมาก่อน สวัสดีค่ะแม่บูลรักนะกอดๆจุ๊บๆจากน้องโดมนะคะ คุณเกษตรก็ยกมือมาอีโมจิสวยๆมานะคะ คุณเกษตรคันทีสวัสดีค่ะจากน้องวรลักษณ์นะคะ ได้ยินแต่เสียงคอแห้ง <laughs> ทั้งวันคงไปช่วยน้ำท่วมสงขลาหาดใหญ่ ใช่ไหม ไปเมื่อคืนนี้ไป ที่พัทลุงก็ท่วมผอนาลี แถวแถวตลาดลำปำแถวทะเลลำปำอ่ะ เห็นไหมที่ ยายถ่ายคอกหมูให้ดูน่ะ สวัสดีครับคุณสวัสดีครับเกษตรนะคะจากน้องสามารถนะคะ คุณวรลักษณ์สวัสดีครับจากคุณเกษตรนะคะ สวัสดีพี่นาลีจากน้องวีนะคะ ลูกมณีก็ยกมือมานะคะ น้องสามารถสวัสดีครับนะคะ จากคุณเกษตรนะคะ ให้คุณเกษตรลงมาท้ายๆหน่อยนะ <laughs> ยายอิงออนจ้าที่พัทลุงอ่ะ ตกไหมตกท่วม เหมือนกัน ที่พัทลุงก็ตกทั้งวันเนี่ย หลานโทรมา หลานโทรมาบอกน้ำท่วมคอกหมูหมดแล้ว คุณเกษตรคันทีบวกหนึ่งค่ะจากน้องวรลักษณ์นะคะ สวัสดีค่ะน้องวีนะคะ จากผอนาลีนะคะ เลิฟที่34นะคะ จากคุณเกษตรขันทีนะคะ หัวใจกอดๆจากคุณยายอลิสนะคะ หัวใจกอดๆมานะคะ ยกมือสีชมพูได้เลยเด้อ หัวใจกอดๆจากคุณยายอลิสนะ ทุกคนไม่ต้องบวกกลับนะคะ พี่ไม่ได้ทำช่องนะคะ จากน้องวรลักษณ์นะคะ คุณเกษตรสวัสดีค่ะนะคะ จากลุงมณีกับไอโอนะคะ ขอบคุณครับ คุณวรลักษณ์นะคะ จากคุณเกษตรนะคะ สวัสดีค่ะ พี่วรลักษณ์นะคะ จากลุงมณีนะคะ ลุงมณีกับไอโอนะคะ รถมาส่งของเขาอีกแล้ว พี่วรลักษณ์ให้ผมห่อครับว่าซั่น พี่มณีดอกกุหลาบสามดอกนะคะ จากคุณเกษตรนะคะ คุณเกษตรขันทีเพื่อน จากน้องโดมนะคะ ลูกมณีก็ยกมือมานะคะ อะไรให้น้องโดม คุณเกษจากน้องวรลักษณ์นะ คุณโดมจากคุณเกษตรนะคะ น้องเกษตรลงมาหน่อยนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แม่น้องสก๊อต สวัสดีครับ จากน้องโดม น้องโดมจ้านะคะ จากน้องเพ็ญศรีนะคะ ไปก่อนนะยายอิงออน ประกาศให้แล้วไปเลยใช่ไหมเนี่ย สวัสดีน้อง แม่น้องสก๊อตนะคะ จากคุณเกษตรนะคะ คุณเกษตรขันที สวัสดีครับ แม่เพ็ญศรีจุ๊บจุ๊บนะคะ จากน้องโดมนะคะ เติมให้แล้ว น้องโดมจากน้องวรลักษณ์นะคะ คุณวรลักษณ์ เอ้ย คุณเกษตรขันที สวัสดีค่ะ จากน้องเพ็ญศรีนะคะ เลิฟที่ 33นะคะ จากแม่หมู สวัสดีค่ะ แม่หมู แม่หมูก็สวัสดีคุณยายอิงออน สวัสดีเช่นเดียวกันค่ะ แม่หมูสวัสดีครับ เลิฟๆนะคะ จากน้องโดม สวัสดีพี่เพ็ญศรีนะคะ จาก